สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม พี เอส Gamer วันนี้จะมารีวิวแมปแมปชื่อว่า Red versus Blue แมปที่สนุกมากๆ และเป็นเรือแบบนี้แล้วให้เรายิง นี่ผมลองยิงนะครับ โอ๊ะตกโอ๊ะ ตกจังเลยนี่ นี่ครับฝั่ง red จะยิงแบบเป็นเป้าเล็งฝั่ง blue ให้ส่วนฝั่ง blue ก็ยิงเป้าเล็งแบบฝ่าย red นะครับผม นี่ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวครับผม โหลดได้จาก เอ็ม ซี พี อี Master นะครับแมปนี้ โอ้ย โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ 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 ขึ้นได้แล้ว เข้าไปดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีปืนใหญ่ให้เราทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับ มันจะเป็นปืนใหญ่ให้เราทั้งสองฝั่ง ถ้าเราจะยิงเราก็แค่กดตรงนี้ครับ กดเสร็จปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ ก็จะยิงปืนลงไปครับผม นี่ในกล่องก็จะมี ที เอ็น ที ครับผม นี่ นี่ครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับผม ก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้ที่ เอ็ม ซี พี อี Master เลย ถ้าว่างๆ ถ้าเกิดผมว่างๆนะครับ ผมจะ ลิงก์ Minecraft ศูนย์จุดสิบจุดศูนย์ตัวเต็มที่ผมเล่นตรงนี้ได้ครับ ถ้าผมว่างนะ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ท่านบอกว่าจะมารีวิวอีกนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ บ๊ายบาย